สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 15 กันยายน 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัว วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวซึ่งตรงกับวันที่ 15 กันยายน 2567 ความว่าพณท่านนายโฮเซ ดานิเอล ออเตกา ซาอาเบดรา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัว กรุงมานากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัว ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขออำนวยพรและส่งความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนิการากัว ประเทศไทยมีความสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดกับสาธารณรัฐนิการากัวบนพื้นฐานความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันมาโดยตลอดข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศทั้งสองจะร่วมกันสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 17:37 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจรุนจารุสารผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะผู้บริหารและครูของโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้คณะครูของโรงเรียนที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ